วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดดอนมูล ตำบลดุใต้ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน สภากาชาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภากาชาดไทยได้จัดให้มีการถวายผ้าพระกฐินเป็นประจำทุกปี เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานของสภากาชาดไทย และเหล่ากาชาดจังหวัดทุกจังหวัด รวมทั้งประชาชนผู้มีจิตศรัทธา ได้มีโอกาสทำบุญร่วมกัน การจัดถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทยในปีนี้ มีผู้บริจาคเงินโดยเสด็จพระราชกุศลจำนวน หกล้านสามแสนห้าหมื่น บาทเศษ ซึ่งจะนำไปบูรณปฏิสังขรณ์วัดดอนมูลต่อไป วัดดอนมูล สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย สร้างเมื่อปี สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า ผู้ใหญ่บ้านพร้อมชาวบ้านดอนแห้ง ช่วยกันสร้างวัดนี้ขึ้น ตั้งชื่อวัดว่าวัดดอนมูล จึงได้เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านเป็นบ้านดอนมูลด้วย ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระครูสิรินันทวิทย์ เจ้าอาวาสวัดดอนมูล และชาวบ้านได้ร่วมกันสร้างอุโบสถหินอ่อนขึ้นใหม่แทนหลังเก่า มีลักษณะรูปทรงคล้ายเรือสำเภาเงินสำเภาทองภายในประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญ ประกอบด้วยพระประธานปางประธานพรชื่อว่า สมเด็จพระพุทธนิมิตมิ่งมงคลประธานพรเลิศอุดมบารมี หรือหลวงพ่อประธานพร เป็นพระพุทธรูปสำริดศิลปะคันธาระ และพระพุทธรูปปั้นศิลปะเมืองน่านอีกสามองค์ อายุมากกว่า สองร้อย ปี สร้างขึ้นในคราเดียวกับการสร้างวัด พระพุทธรูปทั้งสามองค์มีชื่อว่าหลวงพ่อสามพี่น้อง วัดดอนมูลได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันมีพระครูสิรินันทวิทย์เป็นเจ้าอาวาส มีพระภิกษุจำพรรษา แปด รูป และสามเณร สามสิบแปด รูป โอกาสนี้ทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแผลคลุมป้ายอาคารบวรธรรม เป็นอาคารอเนกประสงค์สูง สาม ชั้น สร้างทดแทนหลังเดิมที่ถูกไฟไหม้ชั้นหนึ่งใช้เป็นห้องประชุม ชั้นสองเป็นที่จำวัดของพระภิกษุสามเณร และชั้นสามใช้เป็นห้องปฏิบัติธรรม จากนั้นได้ทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงภาพความเสียหายจากเหตุไฟไหม้ศาลาอเนกประสงค์หลังเก่า เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้ตัวอาคาร พระพุทธรูป หนังสือและเอกสารเสียหายทั้งหมด แล้วพระราชทานพระราชวโรกาสให้สามเณรนักเรียนวัดดอนมูลจำนวน สามสิบห้า รูป ที่กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนันทบุรีวิทยาพระปริยัติธรรม ถวายรายงานผลการดำเนินงาน โครงการตามพระราชดำริ ได้แก่ เรื่องสุขภาพอนามัย ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์สมส่วน ได้รับการตรวจสุขภาพประจำปีสม่ำเสมอ รับประทานอาหารตามหลักโภชนาการด้านการศึกษา สามเณรนักเรียนได้เรียนรู้ผ่านระบบสื่อสารและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาต่างๆ ช่วยให้ผลการเรียนดีขึ้นต่อเนื่อง ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้านงานอาชีพ สามเณรนักเรียนได้ศึกษาเรื่องระบบสหกรณ์ ฝึกงานอาชีพ ช่างยนต์และช่างไฟฟ้า รวมถึงทดลองปลูกข้าวในแปลงนาสาธิต และร่วมกิจกรรมปลูกป่าในโครงการ รักป่าน่านที่ห้วยมะลอด เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น มีกิจกรรมศิลปะตัดกระดาษลายไทย นำใบไม้ต่างๆไปสกัดเป็นสีใช้ย้อมผ้า เรียนรู้เรื่องลวดลายและสีโบราณของเครื่องเบญจรงค์ นำไผ่มาสานเพื่อประดิษฐ์เป็นโมบาย ปัจจุบัน โรงเรียนนันทบุรีวิทยา ตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรม สังกัดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีสามเณรนักเรียน สามร้อยสอง รูป บริหารจัดการอย่างเป็นระบบ เน้นการมีส่วนร่วมของทุกกลุ่ม ส่งผลให้โรงเรียนมีชื่อเสียง มีความเจริญก้าวหน้า สามเณรนักเรียนสำเร็จการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ได้รับการยกย่อง ได้รับรางวัล และประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคง เป็นกำลังช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนา และพัฒนาประเทศชาติให้ยั่งยืน เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระธาตุแช่แห้ง อำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในพิธีปฐมฤกษ์สมโภชองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง ที่มีอายุราว หกร้อยหกสิบเก้า ปี ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนสองครั้ง จากแขวงชัยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทำให้แกนยอดองค์พระมหาธาตุด้านบนสุดมีสภาพเอียง และสายลวดที่ยึดยอดฉัตรองค์พระมหาธาตุขาด ซึ่งสำนักงานศิลปากรที่ เจ็ด กรมศิลปากรมีความเห็นว่าควรดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์เป็นการเร่งด่วน ปัจจุบันดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์โดยความร่วมมือจากทางวัดและพุทธศาสนิกชน แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอกาสนี้ทรงพระดำเนินเข้าพระวิหาร ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการไทยที่นั่ง บูชาพระเจ้าอุ่นเมือง พระประธานพระวิหาร แล้วทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์ พระเจ้าทันใจยอดธงแช่แห้ง รุ่นแรกในประวัติศาสตร์การจัดสร้างพระยอดธง ใช้มวลสารทองหุ้มองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นวัตถุมงคล จากนั้นทรงเปิดพระอนุสาวรีย์เจ้าพระยาคล้านเมือง ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะกรรมการพัฒนาวัดพระธาตุแช่แห้ง ดำเนินโครงการจัดสร้างขึ้น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ของเวียงภูเพียง อันเป็นการเทิดทูนและประกาศพระเกียรติคุณของเจ้าพระยาครานเมือง เจ้าผู้ครองนครน่าน ที่ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองสืบทอดจนเป็นมรดกทางอารยธรรมอันล้ำค่าซึ่งตามพงศาวดารเมืองน่านบันทึกไว้ว่า พระองค์โปรดให้สร้างองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งขึ้น เมื่อปี หนึ่งพันแป ร้อยเก้าสิบหก เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมาจากกรุงสุโขทัยและย้ายเมืองจากเมืองวรนคร มาตั้งอยู่ที่ดอยภูเพียง ปัจจุบันเป็นปูชนียสถานเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์คู่จังหวัดน่าน เป็นพระธาตุประจำปีนักษัตริย์ปีเถาะหรือปีกระต่าย โดยวัดพระธาตุแช่แห้งได้รับการสถาปนาเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน และยังเป็นศูนย์กลางการศึกษาพุทธศาสนาของจังหวัดน่าน และภาคเหนือของประเทศไทย มีพระชยานันทมุนีเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษา หนึ่งร้อยแปด รูป